Miss Universe Thailand 2021 27 แอนชิลี
Real Size Beauty ความงามในแบบเฉพาะของตัวเราเอง ผลการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2021 ที่เพิ่งผ่านไป แอนชิลี สกอต แคมมิส ทั้งภาพลักษณ์และการแสดงออกของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่ทุกๆคนในคำว่า สวยในแบบของตัวเราเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นในแบบของค่านิยมของคนอื่น ขอให้เป็นตัวของตัวเองเท่านั้นพอแล้ว หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของแอน เธอเรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนนานาชาตินิส และจบปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ด้านสังคมวิทยา ที่เป็นสาขาทำให้เธอมีความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของโลกอย่างมุมกว้าง และเชื่อไหมคะว่า เธอเป็นนักกีฬาระดับท็อปๆของมหาวิทยาลัยด้วย ปัจจุบันแอนนะคะ เป็นนางแบบ Curve Model หรือที่เรียกว่านางแบบ Plus Size นั่นเองนะคะ ด้วยความสูงของเธอถึง 183 เซน และน้ำหนัก 71 กิโล แอนมีมุมมองเรื่องของการยอมรับซึ่งกันและกันในเรื่องของรูปร่าง ยอมรับในความแตกต่างที่หลากหลายของขนาดร่างกาย และที่สำคัญนะคะ คุณแอนอยากจะให้ทุกๆคนรู้สึกภูมิใจและมีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง นั่นคือความงามที่แท้จริงที่อยู่ในตัวของเรา เราไม่จำเป็นต้องผอม เราก็สวยในแบบของเราได้ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ความงามคือพลัง อยู่ที่ว่าเรามองเห็นความงาม และเรารู้สึกถึงความมั่นใจในความงามของเราเนี่ยมากแค่ไหน นำสิ่งนี้ออกมาใช้ให้เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเอง ไปสู่เป้าหมายไปสู่จุดหมายที่เราวางเอาไว้กันนะคะ สำหรับคลิปดีๆ จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดแชร์ wellbuss for Life แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว